สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะนำเสนอเป็นเรื่องของการปฏิรูปตำรวจนะฮะมีคนแซวว่าเป็นปฏิรูปรูปมันคือรูปอย่างเงี้ยปฏิรูป <laughs> แค่ปฏิรูปเป็นรูปมันเฉยๆ นะก็น่าสนใจนะวาทกรรมก็น่าสนใจปฏิรูปกับปฏิรูปคนละอย่างปฏิรูปกับปฏิรูปรูปเฉยๆคนละอย่าง แต่คราวนี้เป็นการเคลื่อนไหวของ แกนนำเสื้อแดงอย่างจตุพรนะ จตุพรก็ยุให้ตำรวจนั่งหัวโต๊ะปฏิรูปทหารอ้างมีปัญหาอยากเห็นธรรมาภิบาลนะที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีของไทยก็บอกว่าต้องมีธรรมาภิบาล จะทำธรรมาภิบาลงานงี้งานนี้มาฟังคำพูดของจตุพรที่อ้างอิงจากเมเนเจอร์นะครับซึ่งเขาเขียน Facebook ส่วนตัว บอกว่านายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วม ประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการกล่าวถ่ายทอดสด ทางเครือข่ายสังคมออนไลน์ Facebook ที่หมายอำนวยคลังผาอดีตสสลพบุรีพรรคเพื่อไทยเรียกร้องให้มีการปฏิรูปทหาร ว่าอย่าปฏิรูปตำรวจเพียงอย่างเดียวเพื่อให้ทหารเป็นหัวแถวปฏิรูปตำรวจก็ควรให้ตำรวจเป็นหัวแถวในการปฏิรูปทหารด้วย <laughs> นะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เป็นประเด็นประชดประชันเป็นเรื่องต้องยอมรับความเป็นจริงทุกองค์กรในประเทศ มีปัญหาไม่ใช่แค่ตำรวจเพียงองค์กรเดียวข้าราชการทหารนะครับนักการเมืองภาคประชาชนต่างต้องปฏิรูปทั้งนั้นนี่พูดถูกนะครับ เวลานี้ในแต่ละฝ่ายพูดกันดูเสมือนหนึ่งประเทศไทย ที่มีปัญหาเพียงสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ตนไม่ได้มองอย่างนั้น เรื่องคนดีคนเลวมีทุกองค์กรสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องยอมรับความเป็นจริงถ้าไม่ปฏิรูป อย่างพร้อมเพรียงกัน บางหน่วยงานแตะต้องไม่ได้ในโลกความจริงปัจจุบันตำรวจ นะครับอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารอยู่แล้ว ในแต่ละส่วนงานมีทหารไปเกี่ยวข้อง แต่ละพื้นที่ในทางปฏิบัติกันอยู่แล้วถ้าต้องแก้ไขการปฏิรูปตำรวจให้ทุก มิตินะครับในสิ่งที่คนไทยอยากจะเห็นคือการ หน่วยงานที่มีธรรมาภิบาล ตำรวจเนี่ยโค้ดคำพูดนะตำรวจที่จะปฏิรูป เพียงองค์กรเดียวคงจะไม่ เปลี่ยนแปลงอะไรในสังคมประเทศนี้กันได้นะครับทหารต้องเปิดกว้าง เพื่อกล้าปฏิรูปตำรวจก็ควรจะต้องกล้าให้ปฏิรูปทหารเช่นกันเพราะผมเห็นว่าทหารมีปัญหา นะครับทหารก็มีคนดีคนชั่วเหมือนกับทุกหน่วยงานถ้าความคาดหวังในไทยที่โหมประโคมปฏิรูปตำรวจก็ หากก็อยากเห็นการปฏิรูปทหารด้วย นะครับปฏิรูปกองทัพปฏิรูปทุกหน่วยงานราชการ พรรคการเมืองภาคประชาชนทุกภาคส่วนต้องปฏิรูปไปพร้อมกันนักการเมืองนี้ไม่ใช่จะเลวชั่วเพียงแค่องค์กรเดียวนายจตุพรเขาพูดอย่างนั้นพอจตุพรพูดปุ๊บ ก็มีคำพูดต่อกลับนะ มาจากโฆษกของกองทัพบกนะวินชัยสุวารี พระองค์ขาวนะที่เล่น หนังเรื่องพระนเรศวรนะก็ คือพันเอกวินไทยเนี่ยก็ออกมาบอกว่า ได้ตอบโต้บอกว่าที่ผ่านมากองทัพได้มีการปรับตัวเรื่อยมาตามลำดับเวลาในหลายๆด้านนะครับตั้งแต่ภารกิจทางการทหารภารกิจ ทาง เรื่องที่ไม่ใช่สงครามโดยเฉพาะบทบาทในการช่วยเหลือพัฒนาประเทศชาติระยะหลังในการได้รับ เสียงสะท้อนค่อนข้างจะบวกนะฮะแม้ว่าภารกิจของทหารในภารกิจปกติไม่ใช่การลักษณะ <coughs> การบริการ สัมผัสประชาชนโดยตรงเหนือองค์กรอื่นๆแต่ทุกหน่วยงานในสังกัดยังคง มีการสำรวจเพื่อปรับตัวให้งานแต่ละด้าน มีประสิทธิภาพมากขึ้นให้เหมาะสมกับความต้องการในภาพรวมของประเทศสอดคล้องกับ สภาวะแวดล้อมและกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเสียงสะท้อนจากบุคคลต่างๆนะครับเชื่อว่าทางกองทัพก็พร้อมจะรับฟัง อย่างที่มีเหตุผลแต่ไม่อยากให้จำกัดอยู่เฉพาะคนบางกลุ่มบางพวกในสังคมส่วนใหญ่มองไปว่าเป็นเรื่องของการเมืองหรืออาจเข้าใจว่าเกี่ยวข้องจากกลุ่มคนที่มีผลประโยชน์หรือเสียผลประโยชน์ จากการทำหน้าที่ของทหารในภารกิจพิเศษช่วงนี้เท่านั้น มั่นใจหน่วยงานในกองทัพ ยังคงจะ ต่อเนื่องที่จะมีสัมพันธ์กับประชาชนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อนำไปพัฒนาการใหม่ที่จะให้ก่อเกิดประโยชน์ในแต่ละพื้นที่อยู่เสมอ จากข้อมูลที่มีภาพรวมไม่พบหรือไม่น่ากังวลใดๆนะนี่คือทางโฆษกกองทัพบก ก็ออกมาแถลงตอบโต้เหมือนกันเอาละนั่นคือในเชิงปรากฏการณ์ที่เราเห็น นะครับ ถามในเชิงกลยุทธ์ล่ะ นะครับขณะนี้จตุพรเขาพูดถูกไหมต้องมีการปฏิรูปทหารเขาพูดถูก ผมเรียนตรงๆเขาพูดถูก นะครับ เขาพูดถูกไหมจะต้องมีการปฏิรูปภาคประชาชนเขาพูดถูก จะต้องมีการปฏิรูปพรรคการเมืองพูดถูกไหมพูดถูก จะต้องมีการปฏิรูปพรรคการเมืองถูกไหมพูดถูก ปฏิรูปนักการเมืองถูกไหมพูดถูก พูดถูกหมดเลย นะครับแต่เขามุ่งไปว่าต้องปฏิรูปทหาร แล้วเอาทหาร นะครับ ตอนนี้ทหารเป็นคนปฏิรูปตำรวจเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องเอาตำรวจมาเป็นคนปฏิรูปทหารบ้าง นะครับ ท่านผู้ชมจำได้ไหมผมเคยเรียนเรื่องนี้ว่า หลักที่ใช้ในการปฏิรูปตำรวจสุดท้าย มันจะเกิดความพอใจไหมถ้าจะเกิดการปฏิรูปทหารโดยเอาทหาร เอาตำรวจมาเป็นประธานในการปฏิรูปทหาร สิ่งที่เราเห็นเนี่ย <coughs> ผมเรียนท่านผู้ชมมาล่วงหน้าแล้วมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ จำได้ไหมถ้าถูก <coughs> หัวก็ถูกอีก นะ นี่คือการปรากฏการณ์การก่อตัว นะครับถามว่าหลักการปฏิรูปเนี่ยเฮ้ยมันต้องปฏิรูปตำรวจอย่างเดียวเหรอไม่ใช่นะผมก็เรียนมาตลอดนะครับหลักการปฏิรูปต้องเข้าใจว่ามันถ้าเข้าสู่เชิงโครงสร้าง วางสี่เสาหลักนะครับเหมือนวางเสาบ้านต้องวางเสาบ้านเสร็จก่อนแล้วก็เข้าห้องต่างๆกระทรวงทบวงกรม ในกระทรวงทบวงกรมนั้นเนี่ยมันต้องปฏิรูปทั้งหมดมันต้องปฏิรูปทั้งหมดรวมถึงทหารด้วยถูกต้องมันจะเป็นของมันโดยอัตโนมัติและทุกคน ถ้ามันทำถูกนะครับ ผู้ถูกปฏิรูปประชาชนจะพึงพอใจ ผู้ถูกปฏิรูปจะพึงพอใจในหน้าที่ของตนโดยอัตโนมัติไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลเรือนไม่ว่าจะเป็นประชาชนข้าราชการทุกอย่าง จะสมยอมยินดีที่จะทำ ยากไหมยาก มันเรียกว่าอะไรยุทธศิลป์ ยุทธวิธีและมีอย่างมีศิลปะ นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นองค์สำคัญ นะครับเหมือนกับอะไรเหมือนการทำพิมพ์เขียวต้องเข้าใจต้องศึกษาต้องรู้จริงต้องรู้ลึก นะครับและก็เข้าใจองค์ประกอบของเพื่อนบ้านจนครบ เข้าใจสิ่งที่จะทำของตัวเองจนครบเข้าใจบริบทของประเทศไทยตั้งแต่อดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตจนครบ จากนั้นก็เอานำมาใช้แต่ไม่ใช่ไปก๊อปปี้ไอ้ประเทศนั้นไอ้ประเทศนั้นมันถูกเนี่ยเอามาหน่อยไม่ใช่คนละเรื่อง นะครับมันต้องยึดพฤติกรรมประเพณีสีผิวชาติพันธุ์และศาสนาของประเทศไทย นะครับผมเล่าในเชิงปรากฏการณ์เรื่องการปฏิรูปตำรวจให้ฟังเนี่ย นะครับก็คงจำได้ ว่ามีการตั้งคำถามกับประชาชนว่าประชาชนต้องการอะไรตั้ง4คำถามตั้ง4ทุกคนพูดเหมือนกันต้องปฏิรูป อยากปฏิรูปปฏิรูปตำรวจก็เลยตั้งทหารมาปฏิรูปผมวางปุ๊บผิดเลย ก็เริ่มมีปฏิกิริยาการต่อต้านออกมาอย่างต่อเนื่องผมเรียนแล้วไงมันผิด ผมยังคงย้ำเหมือนเดิม ในเชิงยุทธศาสตร์ของชาติต้องเดิน หลักสี่เสา ต้องวางหลักสี่เสา เสาหลักประเทศไทยเดิมประเทศไทยที่มีปัจจุบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เรามีละ ในการบริหารกตุลาการบริหารนิติบัญญัติเรามีละ มันต้องวางสี่เสาหลักเพิ่ม พอวางสี่เสาหลักเพิ่มเรียบร้อยเนี่ย ประชาชนจะพึงพอใจ และผู้ถูกปฏิรูปจะพึงพอใจในหน้าที่ของตนทหารก็จะพึงพอใจตำรวจก็จะพึงพอใจทุกคนจะชอบหมด หลักเล็กๆนี้เรียกว่าสมประโยชน์ทุกคนจะโอ้โหมันดีอ่ะ เฮ้ยทุกคนชอบเฮ้ยทุกคนมันน่าจะทำนานแล้วมันต้องทำให้ได้อย่างนี้นะ ผลมันต้องออกมาเป็นอย่างนี้ อย่างรถติดในกรุงเทพเนี่ย ทุกคนโหทำไมมันไม่ทำแต่แรกว่ารถจะได้ไม่ติด มันต้องอย่างนี้ นะครับปฏิรูปโอ้โหรู้ทำมันไม่ทำแต่แรกจะได้ปฏิรูปจะได้ความโอ้โหมันได้ทำอย่างนี้มานานละ คนจะได้ไม่เกิดความขัดแย้งโอ้โหตำรวจ นะมาก่อนประชาชนเกลียดจะตายวันนี้โอ้ประชาชนกลับมารักตำรวจมันต้องทำให้ได้อย่างนี้ ทหารเหมือนดูจะขัดแย้งกับตำรวจ แต่ปรากฏว่าทหารกลับเป็นเนื้อเดียวกันอันมันต้องอย่างนี้ นี่คือเรียกคือหลักการปฏิรูปมันคือยุทธศิลป์ นะครับถามว่าง่ายไหมไม่ง่ายไง กว่าคนที่เขาวางกลยุทธ์เขาจะคิดคำว่า ปฏิรูปประเทศขึ้นมาได้เขาจะสร้างวาทกรรมเขาวางกลยุทธ์หลักไว้ละ วางจนเสร็จละ แล้วก็เดินปฏิรูปประเทศ สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมา สัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ธงชาติไทยนกหวีดเขาสร้างขึ้นมาเป็นกลยุทธ์ เขาก็เลยรู้หลักว่าต้องทำอะไร แต่ปรากฏว่าจนถึงจุดจุดหนึ่งก็บอกไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำเองพวกคุณอย่าทำคุณผมทำเอง สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นปฏิกิริยาเกิดอย่างนี้ผมต้องบอกว่าการบริหารเดินถึงจุดจุดหนึ่งมันจะมาเจอจุดตันคือการปฏิรูปประเทศมันจะไม่ได้ มันจะปฏิรูปประเทศจะไม่สำเร็จ ถึงสำเร็จมาจะทำไปแล้ว ทำให้มันถูกทางทำไปแล้ว มันจะเกิดการต่อต้านในภายหลังอ้างว่าเป็นเผด็จการอ้างว่ามาไม่ชอบธรรมอ้างว่าไม่เป็นประชาสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ วิธีมีไหมมีผมบอกวิธีมีวิธีผมบอกไงบอกแต่แรก บางคนถามไม่เห็นบอกผมบอกไปหลายคลิปแล้ววิธีมันมี มันทำได้ หนึ่งมันต้องเปลี่ยนแปลงรัฐบาลสองมันต้องเข้าสู่กระบวนการปรับรัฐมนตรีสองทางอันใดหนึ่งนี่แหละ มันต้องปรับให้ได้ นะครับแล้วเอาคนที่ใช้คนที่ถูกกับงานใช้งาน <coughs> ให้ดูกับคนมาทำ ไม่ใช่ยึดพรรคพวกเพื่อนฝูง ผู้มีพระคุณพี่น้องมามันก็อย่างเงี้ยก็วนอยู่ที่เดิมเนี่ย มันก็กลายเป็นวงจรอุบาทถ้าเข้าสู่เลือกตั้งสิ่งที่ตามมาก็ปฏิกิริยาการการเมืองในเชิงการต่อต้านก็เกิดขึ้นมากขึ้น เพราะมันพัฒนามาตั้งแต่85 ปีที่แล้วอ่ะพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆความรุนแรงความรุนแรงบาดเจ็บล้มตายมาเรื่อย ยุคนี้จึงเป็นยุคที่ต้องปฏิรูปให้ได้ ปฏิรูปไม่ได้ยุคนี้ก็ต้องยุคหน้าก็ต้องทำให้ได้ เพราะอะไรประชาชนปัจจุบันแตกฉานเรื่องการปฏิรูปรู้ละ จะพูดอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่หนีหลักคุณปฏิรูป ถามอะไรมา ปฏิรูป ทำโพลมาปฏิรูป ไปถามคนนั้นคนนั้นดีคนนี้จะเป็นนายกปฏิรูป ประชาชนผ่านหลักคิดเหล่านี้มาหมดละ พอผ่านเหล่านี้เขาแม่นยำในยุทธศาสตร์ละเขาเดินปฏิรูปมันเหลือที่คนทำการปฏิรูปจะทำได้มันอยู่ที่อาวุธสำคัญดาบอาญาสิทธิ์ใช้เป็นไหม ถ้าใช้เป็นก็ปฏิรูปได้ ใช้ไม่เป็นมันคนเหนือมันก็ดาบขี้เมี่ยงดาบขี้สนิม มันก็ไม่ได้ประโยชน์136ที่ฟันฉับฉับฉับไป คนไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย เพราะมันใช้ไม่ถูก เอาล่ะแต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยคือสิ่งที่ผ่านมานะ ในอนาคตเนี่ย ก็ต้องคาดหวังไงผมก็ยังคาดหวังคนไทยส่วนใหญ่ก็ยังคงคาดหวังจะให้เกิดการปฏิรูป บางคนบอกว่าจะดำเนินการปฏิรูปตำรวจก่อน เพราะคนคิดว่าปฏิรูปตำรวจคือสิ่งแรก โดยยึดอะไรเป็นหลักที่ทำเนี่ยยึดกระแสเป็นหลักกระแสคือคนว่าเอาตามเขาโดยไม่ยึดหลัก ไม่ยึดหลักอะไรโครงสร้างไม่เสร็จจะไปทำประตูบ้าน จะไปทำหน้าต่าง นะ มันก็เดี๋ยวก็ได้รื้ออีกเพราะอะไรพอไปทำประตูบ้านทำหน้าต่างมันผูกพันกับอะไรมันผูกพันกับโครงสร้างของบ้านไง การปฏิรูปตำรวจก็เช่นกันมันผูกพันกับโครงสร้างของบ้าน พอผูกพันกับโครงสร้างของบ้านหรือโครงสร้างของคอนโดมิเนียมประตูหน้าต่างมันต้องไปแปะกับเสาไงมันต้องไปแปะกำแพงไง มันจะไปจับวางจับวางนี่คือการปฏิรูปมันไม่ใช่ไง มันต้องทำโครงสร้างให้เสร็จ ส่วนโครงสร้างจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ย ผมก็บอกแล้วไงว่ามันต้องทำให้ถูกหลักทำไม่ถูกหลักมันก็เข้าป่าไปเรื่อยๆมันก็จะมีอย่างเงี้ยไอ้พวกพันเนี้ย ฮะ ไอ้พวกพันเนี้ยออกมาพูดทำนั่นดิไม่ได้นี่ก็ทำนั่นสิไม่ได้มันก็จะพูดอย่างเงี้ย พูดแบบนี้มานานแล้วยังท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะตั้งแต่ปี 2553 สิ่งที่ทำในปัจจุบันเหมือนกับอนันต์ปัญญารชุนกรรมการของอนันต์ปัญญารชุนนายแพทย์ประเวศ วะสีสภาปฏิรูปประเทศแห่งชาติสภาขับเคลื่อนประเทศ กำลังเริ่มกลับไปที่ไหนรับฟังความคิดเห็นประชาชน เหมือนเดิม และผลที่ไปรับฟังคืออะไรประชาชนก็ด่า จะไปด่าตำรวจได้ยังไงเพราะตำรวจต้องบังคับใช้กฎหมายตามสภานิติบัญญัติแห่งชาติออกมาออกกฎหมายดีอกดีใจมากที่สุดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงมันผิดหลักไง อะไรที่มันตึงเกินไปมันก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดี ถ้าอะไรไม่ดีก็ไปโทษตำรวจเนี่ยตำรวจก็ต้องจำเป็นต้องไปจับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจก็เดือดร้อนเนี่ยเพราะความที่มันไม่พอดีอะไรมันดึงคือมันเหมือนใยแมงมุมอ่ะ มันผูกกันหมดอ่ะ ไม่เป็นก็ดึงอ่ะดึงซ้ายดึงดึงดึงมันก็ขาดดึงขวาก็ดึงก็ขาด การบริหารจัดการประเทศมันคือยุทธศิลป์มันเกี่ยวข้องกันเป็นโดมิโนไปแตะตัวนึงมันล้มทั้งกระบาลเลย จะไปโทษตำรวจอย่างเดียวไม่ได้ นะมันเป็นวิสัยทัศน์ หรือผู้นำของนักบริหาร นักบริหารเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปไม่ใช่นักบริหารชั้นธรรมดาจะทำได้มันต้องชั้นอ๋อง ต้องเรียกว่าชั้นอ๋อง นะฮะที่มีความชำนาญสูง เชี่ยวชาญด้านนี้ด้านปฏิรูปนี่แหละ ที่เขาตกผลึกเป็นเกล็ดแล้วมันถึงจะทำมาแก้ไขปัญหาได้ ทุกวันนี้มันใช้เอาคนใกล้ชิดไปทำ แล้วเขาก็ไม่มีความชำนาญปัญหาก็เลยวนไปวนมา แต่ผมก็เป็นกำลังใจนะก็หวังจะให้ประสบความสำเร็จ ประชาชนคนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นพวกไหนสีไหนพรรคไหน แม้กระทั่งเสื้อแดงก็ยังอยากให้เกิดการปฏิรูปเลย สะท้อนให้เห็นอะไร เห็นไหมฮะจะถามอะไรแล้วแต่ หลักทุกคนมุ่งสู่การปฏิรูปประเทศเท่านั้นเอง จะปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหารปฏิรูปอะไรก็แล้วแต่มันก็เข้าสู่การปฏิรูปประเทศ แต่ สิ่งเหล่านี้ มันเป็นปรากฏการณ์และมันจะเป็นประสบการณ์ ให้พวกเราเห็นนะครับถ้าลากอดีตมาจะเห็นปัจจุบันและเราจะรู้ว่าอนาคต จะเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ฝนเทียมที่พร่างพราย ให้ชีวิตพื้นป่า ปลุกให้พื้นนาตื่นอีกหน ชีวิตที่มีชีวา พ่อหาให้เราทุกคน อยากให้ลูกสุขล้นพ้นความทุกข์ใจ เหมือนปลาที่ได้น้ำ ทำได้แสงสว่าง นกได้รวงรังสร้างชีวิตใหม่ เหมือนคนที่หมดสิ้นหวังพบทางจะเดินต่อไป เป็นเพราะพ่อผู้ให้ผู้สร้างความหวัง สายตาพ่อที่ห่วงใยผูกโยงสายใจคนไทยทุกคน ขวากน้ำที่ข้ามผ่านพ้นเพราะพ่อนำทาง อยู่อย่างพอเพียงเพียงพอ คือคำที่พ่อสอนสั่ง ชีวิตที่มีความหวังเพราะพ่อของไทย โลกสวยและสดใส ได้ด้วยมือของพ่อ แต่วันนี้หนอพ่อจากไป น้ำตาคนไทยท่วมท้นเศร้าจนเจียนใจสลาย จะจดจำคำพ่อไว้ชั่วกาลและนาน พ่อคงอยู่ตลอดไป อยู่ในหัวใจคนไทยทุกคน พระคุณพ่อมีมากล้นเกินจะกล่าวขาน ถึงวันที่พ่อจากไป ชาวไทยรวมใจทั่วกัน น้อมส่งพ่อสู่สวรรค์พร้อมกันทั่วไทย กราบพระสยามเทวา ช่วยนำพาชาวไทยน้อมส่ง ขอให้พ่อหลวงนั้นทรงสู่สวรรคา ลัย ขอให้พ่อหลวงนั้นทรงสู่สวรรคาลัย ขอให้พ่อหลวงนั้นทรง สู่สวรรคาลัย
หลังจากชมมิวสิกวิดีโอแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้ว กดกระดิ่งใต้คลิปพอกดกระดิ่งเสร็จเวลาคลิปใหม่ๆมาท่านก็จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนทันทีเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีคลิปแนะนำอีก2คลิปนะท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเลือกชมได้เลยครับขอบคุณครับ